พูดแบบนี้ไม่มีใครชอบ สวัสดีค่ะ เพื่อนจาก A Cup of Love นะคะ ช่องที่จะนำเทคนิคทางจิตวิทยา และการพัฒนาจิตวิญญาณมาแบ่งปัน เพื่อให้คุณได้ดึงดูดคนที่คุณรักค่ะ วันนี้เพื่อนจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง พูดแบบนี้ใครๆก็ไม่รัก มีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ คุณเคยไหมคะที่มีเพื่อนคุณสักคนหนึ่งมาระบายอารมณ์กับคุณเรื่องคนที่ทำงานเขาว่าหัวหน้าไม่ดี เพื่อนร่วมงานเขาไม่ดี ทุกคนต่างเอารัดเอาเปรียบกันในที่ทำงาน แล้วคุณก็บอกแนะนำเพื่อนคุณไปว่าทำไมเธอถึงมองโลกในแง่ร้ายจัง ทำไมเธอไม่ลองปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองดูล่ะ คุณคิดว่าเพื่อนคนคนนั้นจะรู้สึกยังไงคะ อ่า และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติว่าคุณเลิกงานมากลับมาถึงบ้าน แล้วคุณก็เล่าให้แฟนคุณฟังหรือให้ครอบครัวคุณฟังว่าเนี่ยเมื่อกี้นะเจอรถตัดหน้าฉันขับรถยังไงก็ไม่รู้ แล้วแฟนคุณก็บอกว่าแล้วทำไมเธอไม่มองให้ดีๆก่อนล่ะ แบบนี้คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกยังไงคะ นี่เป็นตัวอย่างที่เพื่อนอยากจะบอกนะคะว่าการที่ใครคนหนึ่งเล่าอะไรให้คุณฟังนะคะ บางครั้งมันไม่ได้เป็นการที่เขาถามความคิดเห็นค่ะเวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นของคุณออกไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะช่วยให้เขาได้เปลี่ยนความคิดก็จริงค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่เวลาที่เขาต้องการฟังคำแบบนั้นค่ะ ถ้ามีใครบางคนมาเล่าอะไรให้คุณฟังนะคะ ทางดีที่สุดคือเงียบหรือเอออไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วยนะคะ ให้คุณรอในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยบอกไปค่ะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนคุณมาบอกว่าคนที่ทำงานไม่ดีเอารัดเอาเปรียบเขารู้สึกว่าเขาถูกเอาเปรียบที่ทำงาน คุณก็คงจะแค่พูดว่า โอ้แย่จังเลยอ่ะ อย่างนี้เธอก็คงรู้สึกแย่มากเลยเนอะ ทำไงดีอ่ะ แบบนี้เพื่อนคุณจะรู้สึกผ่อนคลายลง แล้วก็เปิดใจกับคุณมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปโพล่งออกไปว่า แล้วทำไมเธอไม่รู้จักคิดในแง่บวกล่ะ ทำไมไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างล่ะ แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่าทำไมคุณจะต้องมาเป็นศัตรูกับเขาด้วยในตอนนี้ ในตอนที่เขากำลังอยากระบาย แบบนี้คุณก็จะไม่ได้คะแนนค่ะ สมมติว่าคุณชอบผู้ชายสักคนหนึ่งแล้วเขาพูดอะไรให้คุณฟัง คุณก็อย่าไปขัดเขานะคะ ไม่ต้องไปเสนอความคิดเห็นค่ะ ต่อให้ความคิดเห็นนั้นจะวิเศษดีแค่ไหน แต่บางครั้งเขาไม่ต้องการค่ะ พูดก็ต่อเมื่อเขาขอคำแนะนำหรือขอความเห็นจากคุณนะคะ แล้วอีกหนึ่งข้อนะคะที่พูดแบบนี้ใครๆก็ไม่รักค่ะ คือคนที่เปลี่ยนเรื่องกระทันหันมากเกินไปค่ะ สมมติว่าคุณคุยกับใครอยู่ แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าเขาคุยเรื่องนั้นนานเกินไปละ คุณอยากจะเปลี่ยนเรื่อง แล้วคุณก็เปลี่ยนเรื่องไปทันที มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เป็นผู้ฟังที่ดี คุณไม่ฟัง คุณไม่ใส่ใจเขา จะทำให้เขารู้สึกไม่ดีต่อตัวเองและต่อคุณด้วยนะคะ มันจะทำให้เขารู้สึกแย่กับตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่น่าสนใจเหรอ ทำไมเขาถึงตัดบทฉันอย่างนั้น แต่วิธีที่คุณสามารถทำได้นะคะ เพื่อนเข้าใจเพราะเพื่อนก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ แบบบางคนที่เขาจะพูดเรื่องอะไรที่แย่ๆ ซ้ำๆซ้ำๆแล้วเรารู้สึกว่าเปลี่ยนเรื่องสักทีเถอะ แต่มันมีเทคนิคค่ะ สมมุติว่าเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ เขามาบ่นเรื่องสามีเขาให้คุณฟัง แล้วคุณรู้สึกว่ามันช่างน่าเบื่อแล้วคุณไม่อยากฟังแล้ว ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ สมมุติเขากำลังพูดเรื่องสามีอยู่ แล้วคุณเริ่มจะเบื่อละ คุณก็อาจจะบอกว่าอ้อว่าแต่ตอนนี้สามีคุณยังทำงานอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอ่ะ ฉันนึกว่าเขาย้ายไปที่อื่นแล้ว เราจะเปลี่ยนบทสนทนาค่ะ แต่ให้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลนั้นหรือว่าเรื่องเดิมอยู่ ห้ามบอกว่า เออ แล้วอาทิตย์ก่อนเธอไปเที่ยวไหนมา หรือ เออ อาทิตย์ที่แล้วฉันไปนู่นไปนี่มาแบบนี้ คือคุณเปลี่ยนเรื่องกระทันหันแบบนี้ไม่ถูกนะคะ มันจะทำให้คนนั้นรู้สึกว่าคุณตัดบท แล้วคุณไม่มีไม่รักษามารยาทในการฟังอะค่ะ แบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าคุณเจอผู้ชายที่คุณแอบชอบอยู่ หรือว่าคุณอยากสานสัมพันธ์ต่อ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ที่ฉลาดล้ำในการสื่อสารนะคะ คุณก็จะต้องรู้วิธีเหล่านี้ค่ะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณและต่อผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เทคนิคเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ทุกสถานการณ์เลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าใครอยากฟังคำแนะนำดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กดตรงกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนจะมาแบ่งปันกันอีกค่ะ